ปุ้ง ทิ้งบอม อยู่อยู่ครับอยู่ครับแปดเซนนะครับ โอ้โห โดนจังไหนครับแขนแต่งโกไม่สัตว์นะครับ ข้อนี้กัดโคตรยากนะครับ กบกระโดดแปดเซนนะครับสามหน่อยสายพีอีดิมตัวเตะครับ
ครับดึงมาหน่อยครับ โอ้โหมีไซส์
โอ้มีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้ โอ้โห พี gripper ตัวสวยครับตัวสวย กว่าจะกัดนะครับโอ้โหนวดจน กบแปดเซนนะครับ
ตัวเป็ดเลยนะครับ
แปดเซนนะครับตัวนี้กบ เออ ไซส์ประมาณสี่โลครับ
มีสีอยู่
แขนแต่งโกเมซัดนะครับ สายพีอีดีมโตเตกบแปดเซนกบแต่ง นี่ครับเดี๋ยวให้ดูกบครับ แม่เย็ดกว่าจะกัด นี่ กูคิดว่ากูเคาะป๊อป จี ที เอส เค